ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าจะ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีนางก็จะเข้านอนแล้ว อีนางสิพาไปเบิ่งไฟข้างนอก ไฟนอกบ้านอีนางนี่แหละ พ่อใหญ่เพิ่นติดไฟ ไฟคริสต์มาสค่ะ ใส่เสื้อแขนยาวก่อน ข้างนอกอากาศหนาวจ้ะ แล้วอีนางซื้ออันนี้มาลืมเอาออก ผ้าเทป สกอตเทปเอาไว้ติดของขวัญ ไฟพ่อใหญ่เพิ่นติดอยู่หน้าบ้าน อยู่ตรงระเบียงบ้าน อีนางสิพาพี่น้องออกไปเบิ่ง ฝนตก เดี๋ยวฝนตกแล้วก็หิมะตกถนนมื่นค่ะพี่น้อง ถนนทางบ้านอีนางก่อนที่จะถึงสะพานข้ามเกาะอะนะ มันจะเป็นทางลงเขาเนาะ ทางลงเขาแล้วก็เป็นโค้ง รถพ่วงแหกโค้งตรงนั้นค่ะมื้อนี้ รถติดยาวเหยียดเลย แต่ว่าตอนนี้นี่เขาเคลียร์ออกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อีนางสิพาพี่น้องไปเบิ่งไฟ ย่างดีๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย มันมื่น คันว่าคืนนี้อากาศติดลมนะ ตรงพื้นบันไดอีนางนี่เป็นน้ำแข็งแล้วก็มื่นมาก ย่างต้องระวัง ว่าแล้วอีนางก็ลืมซื้ออันโตเกาะ อันโตรองรองเท้าที่มันเป็นตะปูเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย สนามหญ้าอีนาง เออ พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นติดของเพิ่นคนเดียว เบิ่งตะ เห็นปะ เออ อันนั้นเราก็เพิ่งติด <laughs> อันนี้เปลี่ยนไฟได้ เปลี่ยนสีได้ แต่ว่าต้องใส่รีโมท รีโมทไปใส่ด้วย เบิ่งบ้านฝรั่งทุกบ้านช่วงเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลปีใหม่ เขาจะมีไฟมาติดตกแบบนี้พี่น้องเห็นปะ เนี่ย ไฟสีส้มๆ ดวงน้อยๆ มาติดประดับบ้านเนาะค่ะ <laughs> เป็นเวลาตอนนี้ก็จะ 3 ทุ่มแล้วล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่โรงรถบ่รู้ กับเครื่องปั่นไฟ ลาวว่าเครื่องปั่นไฟนี่ลาวใส่น้ำมันเนาะ เครื่องปั่นไฟน่ะ แล้วทีนี้ลาวบอกว่ามันมีน้ำเข้าว่าซั่นเด้ ลาวว่าลาวอยู่ในโรงรถพุ้นน่ะ โอ้ย น้ำตกบ้านอีนางนะ เออ เบิ่งบ้านหลังพุ้นพี่น้องเห็นบ่ งามบ่ อันนั้นเรือของพ่อใหญ่จอดอยู่ข้างบน เบิ่งบ้านหลังนั้นเขาเอาไฟขึ้นเทิงเสา เห็นบ่ ไฟ <gasps> สุดยอด บ้านหลังพู้นไฟเป็นสีๆ ค่ะเนาะ เห็นบ่ เออ โอ้ย หนาว เดี๋ยวอีนางเข้าข้างในก่อน อีนางบ่ย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่ดอก <laughs> ไฟบ้านอีนาง <laughs> โอ้ย เข้าในบ้านดีกว่า อีกสักพักหนึ่งนางอาจจะเข้าขึ้นห้องนอนแล้วค่ะ มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานอีกคือเก่า มื้อนี้อากาศเย็น เดี๋ยวกินยาทิฟฟี่ดักไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ่สบาย กินยาทิฟฟี่ดักไว้ก่อนค่ะ หุงข้าวต้มไข่ไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> ตอนแรกก็ว่าสิบ่หุงดอก ขี้คร้านนั่นแหละ แต่คิดไปคิดมาก็จะกินแต่มาม่าหลายก็ โอ้ย เบื่อพี่น้องค่ะ ก็เลยหุงข้าว แล้วก็ต้มไข่เอาไว้ มื้ออื่นก็ห่อข้าว ห่อข้าวใส่ไข่ต้ม บีบน้ำปลา อุ้ย พี่น้องกินแค่นี้ล่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เก็บครัว ล้างของไว้จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นมักบ่น คันแช่ของไว้พ่อใหญ่เพิ่นมักบ่นเนาะค่ะเนาะ นี่อีนางมีตัวซอยที่อีนางบอกว่าอีนางแล่นเฮ็ดงานตั้งแต่เช้ายันดึก ติดต่อกันบ่เมื่อยบ่ล้าบ่หยังก็นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ น้ำมันตับปลาของซินซิโนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ของยี่ห้อนี้บ่มีขายตามร้านขายยาหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเด้อพี่น้อง ต้องไปซื้อในแอป แต่มันเป็นของนอร์เวย์นี่แหละค่ะ นะ เห็นบ่ เห็นตานอร์เวย์ โอ้ย ห่ามึงตกใจ ไอ้เครื่องต้มไข่ ไข่สุกแล้ว ไข่ได้ที่แล้วมันก็จะดัง อันนี้เป็นตัวกรองระดับน้ำ ใส่น้ำ ใส่ในเครื่องนี่แหละนะคะ เฮาอยากได้ไข่แบบไหน แบบว่าอยากได้ไข่แบบสุกหน่อยนึง สุกปานกลาง หรือว่าสุกแบบแข็งเลยเนาะค่ะเนาะ มันจะมีตัวเลขให้ นี่พี่น้องเห็นบ่ มันจะมีระดับบอกนี่ค่ะ เห็นบ่ เออ มันจะมีแบบว่าไข่หนึ่งใบ ไข่สองใบ ไข่สามใบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไข่หนึ่งใบ สองใบ สามใบ อันนี้ขนาดสุกปานกลาง คันว่าสุกหน่อยเดียวนี่ มันจะมีนี่ขนาดหนึ่งใบ สองใบ สามใบนี่พี่น้อง ขนาด แต่ถ้าเกิดว่าสุกหลายเนี่ยมันจะอยู่ใส่น้ำหลาย ใส่น้ำหลายขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีนางก็ว่ามันโอเคแล้วแหละ อีนางจะไปเอาน็อกน้ำเย็น ไปน็อกน้ำเย็นแล้วก็เอาไว้ห่อ ให้มันสุกแค่นี้พอแล้วค่ะ บ่ต้องถึงกับแบบว่าแข็งหลายอะนะ นี่ค่ะ น็อกน้ำเย็นไว้แบบนี้ เห็นบ่ เอาไว้กินมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ไข่อันนี้ ไข่ไก่อันนี้นี่ อีนางไปได้มาจากโรงเรียนที่พี่อ้อมเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ เขาเป็นโรงเรียน ม.ปลายพี่น้อง เป็นโรงเรียน ม.ปลายเนาะค่ะเนาะ เป็นโรงเรียนฝึกอาชีพนั่นแหละพี่น้องค่ะ โรงเรียนของ ม.ปลายเนี่ยเขาส่วนมาก ม.ปลายเนี่ยเขาก็จะเรียนแบบว่าฝึกอาชีพไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลี้ยงกงเลี้ยงไก่เอาไว้สอนเด็กน้อยนักเรียนน่ะนะ พอไก่มันไข่มาเขาก็เอาออกมาขาย คนอื่นก็ คนนอกก็สามารถเข้าไปซื้อได้จังซี้นะพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ น้ำมันตับปลาของซินซิโน ซื้อได้ในแอป พิมพ์เข้าไปเลยว่า zinzino.no พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ .no แล้วก็เข้าไปซื้อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีนางเนี่ยเป็นสมาชิกเนาะค่ะเนาะ อีนางมีโอกาสได้เป็นสมาชิกก็เลยซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นปะ พี่น้อง ซินซิโนเนาะพี่น้องเนาะ มันมีแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดค่ะ อีนางกินตัวนี้แหละพี่น้องค่ะ ซ่อยให้ร่างกายอีนางนี่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ แต่ถามว่ามันหาย มันแบบว่ามันบ่เมื่อยเลย มันก็บ่แม่นดอก มันก็เมื่อยอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ล้าอิหยังมากมายอะนะพี่น้องค่ะ มันก็เมื่อยแค่ตอนเฮ็ดงาน นี่ค่ะ <laughs> เห็นบ่ ของขวัญ ของขวัญนี่ อีนางห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีเยอะมากเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนี่ของขวัญเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตรงนี้นี่รอเอาไปบ้านลูกสาวพ่อใหญ่ค่ะ นี่ นี่ตรงนี้อีกสองกล่อง กล่องใหญ่ นี่ อันนี้อีกสองกล่องใหญ่ แล้วก็ในนี่เต็มอะยะอยู่พี่น้อง อีนางนั่งห่อเมื่อวานนี่พี่น้อง <laughs> มีแต่ของขวัญของลูกของหลานเราเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นปะ แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็มีเงินให้เด็กน้อยอีกจังซี้นะ มีไฟสามเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ อีนางก็จะเข้าห้องนอนแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นี่มีโซฟา มีสองโซฟาแบบนั่งปรับนอนได้นี่มีสองโซฟาแล้วพี่น้อง โซฟาอันนี้นี่แถมตอนที่ซื้อบ้านเขาแถมให้ก็คืออันนี้ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็โซฟาอันนั้นได้ แล้วก็โต๊ะอันนี้ก็ได้นำนี่ ชุดนี้ได้เบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ซื้อบ้านแถมเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ค่ะ ได้เบิดเลยชุดนี้ แต่ว่าอันเนี้ยของพ่อใหญ่ ของพ่อใหญ่เก่าแล้วโดนแล้ว ที่จริงมันเป็นหนัง ที่จริงผ้ามันเป็นหนังสีน้ำตาล แต่ว่ามันเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาไปให้ลูกสาวลาวซ่อม เพราะว่าลูกสาวลาวนี่เย็บจักรปักร้อยของ เปิดบริษัทของตัวเองเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานอยู่บ้านจังซี้นะ เขาก็เย็บพวกโซฟงโซฟา พวกผ้ามงผ้าม่านจังซี้พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาไปให้ลูกสาวลาวเย็บให้ แต่ว่าผ้าน่ะลาวซื้อเองเนาะค่ะเนาะ ผ้าลาวซื้อเอง ลาวเลือกสีเทาเพื่อที่จะได้กลมกลืนกัน แต่ว่ามันก็สีเทาคนละสีพี่น้อง สีเทาอ่อน สีเทาแก่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ก็แบ่งกัน อันนั้นของพ่อใหญ่ อันนี้ของอีนาง พี่น้องเห็นบ่ ปกติอีนางสินอนราบอยู่ตรงโซฟาค่ะ แต่ตอนนี้บ่ได้นอนแล้ว มาใส่โต๊ะอันนี้เนาะค่ะ เพราะมันปรับนอนได้พี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านอีนางก็จะรกๆ จักหน่อยพี่น้อง <laughs> ของหลาย อยู่ไปอยู่มาเอาของหลายเอาหลายเอาพี่น้อง <laughs> แต่อีนางก็จะไปเข้านอนแล้วนะคะเนาะ วันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันพี่น้อง มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดงานอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาทักทายพี่ๆ น้องๆ ยามแลง อีนางก็บอกพยายามเฮ็ดคลิปในช่วงที่มีเวลา อีนางก็ล้างหน้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้ว ตอนก่อนนอนอีนางก็บ่ค่อยได้ทาครีมดอกค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทาก็จะทาแบบ จะทาวัสลีน วัสลีนที่เฮาทาปากนะ อีนางเอามาทาหน้า หน้ามันเต่งตึงดีเด้พี่น้อง อีหลีเด้ แต่มันก็จะมันๆ แหน่จักหน่อยนั่นแหละค่ะ แต่มื้อนี้อีนางบ่ได้ทา ล้างหน้าแล้วก็แล้วแล้วเลย ขี้คร้านพี่น้อง เป็นคนที่ขี้คร้าน ขี้คร้านแต่ง ขี้คร้านดูแลเจ้าของ ขยันดูแลตัวเองเป็นพักๆ นะพี่น้อง <laughs> นึกออกบ่ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ไปค่ะ นอนหลับฝันดี บ๊ายบายค่ะ